วิธีการปั้นช่องสำหรับ introvert หรือว่าคนขี้อาย ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ปกติไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียลอยู่แล้ว หรือว่าเราเป็นคนแบบพูดน้อย ไม่ค่อยมีเพื่อนเนี่ย จะทำ personal brand ยังไง แล้วก็จะปั้นช่องยังไงดี เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเลย ก็มีคำถามเข้ามานะครับ ปกติแล้วเราก็มี Line เนาะให้ add เข้ามาได้ แล้วก็มีคำถามเข้ามาจากน้องอายุ 19 น้องชื่อน้องพลอยนะครับ บอกว่าเป็นคนไม่ชอบเล่นโซเชียล แต่ว่าจำเป็นต้องทำ personal brand แล้วก็รู้สึกว่าเวลาเล่นโซเชียลเนี่ยมันเหนื่อยมาก ๆ เลย มันเขาเรียกว่า over stimulate ก็คือว่า มันกระตุ้นเรามากเกินไป เล่น TikTok แล้วรู้สึกว่า มันหมดแรงใช่ไหม แล้วก็แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังอยากจะสร้าง personal branding โอเค สรุปแล้วเราจะหา balance ยังไงดีนะครับ แล้วเราจะ หาวิธีการทำยังไงดี เพื่อให้เราสามารถที่จะแบบทั้งได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ด้วย แล้วก็ดีต่อสุขภาพจิตของเราด้วย ขอเริ่มอย่างนี้ต้องบอกน้องพลอยก่อนว่าตัวพี่เองเนี่ยก็เป็น introvert หลายคนอาจจะ ตกใจว่า เอ้ยทำคอนเทนต์เป็น introvert ได้ไง เป็น introvert เก๊หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน introvert เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคนเก็บตัว introvert เนี่ยมันเป็นการทำงานของสมองนะครับ สมองคนเรามันมีหลายประเภทหลายแบบถูกไหมซึ่งสมอง introvert เนี่ยมันจะถูกกระตุ้นโดยเสียงสิ่งเร้าอ่ะได้ค่อนข้างดีกว่า ดังนั้นเนี่ยเวลาถูกกระตุ้นเยอะๆ สมอง introvert ก็จะเป็นลักษณะของความรู้สึกที่รู้สึกเหนื่อยล้านะครับ รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีแรง ดังนั้น introvert ก็เลยไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบเสียงดัง หรือไม่ชอบที่ที่คนเยอะๆ แต่มันไม่ได้แปลว่า introvert พูดไม่เป็นพูดไม่เก่ง ไม่ได้แปลว่า introvert ขี้อาย แสดงออกไม่เป็นไม่ใช่ introvert ถ้าเอาตาม paper ที่ศึกษาพวกนี้มันก็คือการทำงานของสมองที่แตกต่างออกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนเป็น introvert สามารถทำคอนเทนต์ได้รับประกัน 100% คนเป็น introvert ที่เป็น content creator ดังๆ เยอะกว่าที่คุณคิด เวลาผมไปคลุกคลีเพราะว่าเวลาเรางาน YouTube เนาะเราเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเราก็ไปงาน YouTube ก็จะเจอเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ที่เป็นระดับแบบ OG คือทำมาเกิน 10 ปีเนี่ยรู้ไหมครับว่าหลายคนก็เป็น introvert นะ ทำไม introvert ชอบใส่แว่น เพราะว่า introvert รู้สึกว่ามันถูกกระตุ้นง่ายด้วยแสงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมดาราบางคนหรือว่ายูทูบเบอร์บางคนแบบชอบใส่แว่น อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุเหมือนกันว่ามันสว่างโลกนี้มันจ้ามาก เราสามารถรับแสงเขาเรียกว่า hyper sensitivity to light นะครับ คือเราสามารถที่จะรับแสงแล้วมันแบบโอ้มันจ้าเกินไป หรือว่า introvert บางคนก็จะใส่หูฟังนะเพื่อบล็อกเสียงอ่ะอันเนี้ยก็จะเล่าให้ฟังว่า คนเป็น introvert สามารถทำคอนเทนต์ได้ คุณไม่ได้เป็นคนขี้อาย เพียงแต่ว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ รู้สึกไม่ชอบเล่นโซเชียลนะ คำถามคือเราจะลงไปเล่นโซเชียลได้ยังไง อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ผมก็เจอ ต้องบอกน้องพลอยก่อนว่าพี่ก็เจอแบบเจอหนักมาก เพราะว่าส่วนตัวพี่เป็นคนโคตรเกลียดโซเชียลมีเดียเลยนะครับ เกลียดแบบ ไม่ชอบมากๆอ่ะ รู้สึกว่าโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน TikTok เนี่ยมีแต่คอนเทนต์ขยะไร้สาระ ตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเรา anti มัน แล้วเราก็เฮ้ยปัญญาอ่อนเนี่ยปะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง ข้อดีคือเราอะรู้สึกว่าโซเชียลมีเดียคู่ควรกับคอนเทนต์ที่มันดีกว่านี้ แล้วก็รู้สึกว่าคู่ควรคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียเนี่ยควรจะมีอะไรที่มีสาระกว่านี้ อันนี้เป็นข้อดีของคนที่รู้สึกอย่างนี้นะครับ ควรจะมีอะไรที่มันไม่ฉาบฉวย ไม่ใช่ว่าแบบโผล่มาถึงก็มาเต้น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 แล้วก็ไป หรือว่าไม่ใช่ว่ามาทำคอนเทนต์เปลือกๆที่แบบเนี่ยปะนี่คือ 3 วิธีที่ทำให้คุณรวยภายในปีนี้ วิธี 1 ซื้อหุ้นอะไรเงี้ยแบบ มันเปลือกมันฉาบฉวยมากอะเราไม่ชอบ แล้วเราก็จะไม่บอกด้วยว่าไม่ได้บอกแล้วว่ามันไม่ดี เราโคตรเกลียดเลยคอนเทนต์ประเภทนี้นะดังนั้นเนี่ยเราในฐานะคนที่ไม่ชอบเสพอะไรนะข้อดีของตรงเนี้ยคือน้องพลอยอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเราเกลียดอะไร และพี่เชื่อโคตรแบบเชื่อเลยนะว่ามันต้องมีคนที่เชื่อเหมือนเรา ในโลกใบนี้มันมีคนหลากหลาย มันต้องมีคนที่ชอบอะไรคล้ายๆเรานะครับ การที่เราคิดว่า เอ้ย เราเกลียดคอนเทนต์แบบนี้แล้วในโซเชียลน่าจะมีแต่คอนเทนต์อย่างเงี้ย มันเป็นการมองข้ามโอกาสไปข้อหนึ่งก็คือ ในเมื่อบนโซเชียลมีเดียไม่มีคอนเทนต์ที่เราชอบ เราควรจะเป็นคนแรก ๆ ที่ลงไปเล่นแล้ว บุกเบิกมันถูกปะเราควรเป็นคนแรก ๆ ที่ลงไปเล่นแล้วสร้างเทรนด์หรือว่าเป็น สร้างสังคมใหม่ที่โซเชียลควรจะมีนะครับ ก็ย้อนเวลากลับไป อันนี้พี่เล่าให้ฟังนะ พี่ทำ YouTube ช่องแรกชื่อช่อง Nucleosaur นะครับ มันเป็นช่องสอนศิลปะที่ทำไว้สอนตัวเองแล้วเก็บเป็นไดอารี่ ตอนนั้นเนี่ยอยู่มหาลัยนะ แล้วก็ทำงานเป็นบ๋อย ซึ่งรายได้บ๋อยตอนนั้นเนี่ยมันประมาณ 11-12 ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะครับ ซึ่งมันก็ตอนนั้นดอลลาร์หนึ่งก็ 24 บาทประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้น้อยนะคือมันเป็นค่าแรงขั้นต่ำของที่นั่น แต่ว่าปัญหาคือ เป็นบ๋อยเนี่ยมันต้องไปทำงานตั้งแต่แบบ5โมงเย็นก็คือเลิกเรียนมหาลัยเสร็จปุ๊บก็ได้เล่นกีฬาแป๊บเดียวแล้วก็ไปทำงานกับ ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานกลับมาถึงหอก็ประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืนนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรที่มากกว่านี้ แน่นอนการเป็นบ๋อยมันก็ not bad นะแต่ว่า เราอะชอบงานศิลปะ เราก็เลยทำช่องที่ รู้สึกว่าตัวเองอะ อยากเรียนศิลปะเกี่ยวกับการ paint โมเดลใครรู้จักพวกแบบ Warhammer นะครับหรือว่ารู้จักแบบกันพลารู้จักแบบการเล่นรถถังอะไรพวกนี้บ้างที่แบบ paint โมเดลอ่ะซึ่งในยุคนั้นอ่ะมันไม่ค่อยมีคนสอน ตอนนั้น 13-14 ปีจำไม่ได้ว่ากี่ปีอะนะครับแต่ว่ามันนานมากแล้วอะนะครับ ก็เลยทำช่องเพื่อเก็บเป็นไดอารี่ตัวเองนะครับ แล้วตอนแรกคลิปวิดีโอที่ไวรัลเนี่ย เป็นคลิปที่เอาเว็บแคมโง่ๆนะครับมาติดอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ paint ด้วย airbrush ด้วย paint เป็นแบบ เทคนิคพิเศษที่เราเรียนมาแล้วก็มาลองทำดู ปรากฏว่าตอนนั้นขึ้นหลักหมื่นวิวเลย YouTube ในยุคนั้นนะมันไม่ค่อยมี tutorial สอนอะไรละเอียดละเอียดเพราะว่าอะไร เพราะทุกคนอ่ะจ้องแต่จะขายต้องจ้องแต่จะแบบขายหนังสือขายคอร์ส มันไม่ค่อยมีใครมาสอนฟรี เราอ่ะก็เลยสอนตัวเองแล้วก็แชร์วิธีทำโมเดลแบบเทคนิค airbrush เนี่ยให้คนอื่นฟรีๆเลย ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะปรากฏว่ามี follower ทันที จากค่าแรงชั่วโมงละประมาณ 11-12 ดอลเนี่ย เราเริ่มมีคนมาจ้างอีเมลเข้ามา โดยที่เป็นคนต่างชาติหมดเลย เพราะว่าเราทำคลิปแบบไม่เห็นหน้าไงทุกคนเขาเรียกว่า faceless faceless คือไม่เห็นหน้าเราเลย เพราะว่ากล้องอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ถ่ายมือเรา paint model นึกภาพเหมือนแบบทำงาน craft แล้วเราก็ถ่ายไปด้วยอะนะ ผลก็คือมีคนเมลมาแล้วบอกว่าอยากจ้างเราชิ้นละ 50 ดอลชิ้นละ100 ดอลราคามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนพอเราเก่งขึ้น เคยรับโปรเจกต์หนึ่งที่แบบใหญ่ๆ ก็คือโปรเจกต์ละประมาณ 2,000 ดอลณตอนนั้นคือเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ย เราแบบเราแทบจะอยากแบบเรียนให้มันจบๆไปเลยวะแบบไม่ได้อยากเรียนมหาลัยแล้วว่าเพื่อจะมาทำ YouTube เต็มตัวคิดดูดิ และนี่คือสิ่งที่ผมทำจริงนะครับว่าพอเราเรียนจบมหาลัยตอนนั้นอะเรามี YouTube follower ช่องศิลปะเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 follower ก็เลยย้ายกลับไทย แล้วกลับมาไทยปุ๊บ ก็ โพสต์หางานหมายถึงว่าโพสต์หาน้องๆที่เป็นนักศึกษามาช่วยงานเราเลย มาทำสตูดิโอ paint model ตอนนั้นจำได้อ่ะน้องชื่อน้องนัตตี้นัตตี้ตอนนี้ไปเป็นผู้จัดการอยู่อังกฤษละนะครับ มีน้องนัตตี้มีต้องมนนะมีหลายคนเลยที่แล้วก็ จ็อบนะครับมีน้องแบบน้องยุคนั้นน่ะที่มาทำงานกับพี่ฟ้ายุคแรกอ่ะปัจจุบันก็กลายเป็นแบบ ผู้จัดการกลายเป็นผู้จัดการดารากันไปหมดแล้วนะครับก็ คือมันก็เป็นจุดเริ่มต้นไงสำหรับคนที่ทำ YouTube เพราะว่าเรา ไม่ชอบคอนเทนต์บนนั้น ในยุคนั้นเนี่ยคอนเทนต์ใน YouTube ถ้าเล่าให้ฟังนะ มันก็จะมีนิกาฮิก้านะครับมิสเตอร์บีส เพิ่งจะเริ่ม ตอนนั้นมิสเตอร์บีสยังทำ Minecraft อยู่เลยอะแล้วก็จะมี PewDiePie อะไรเงี้ย ไม่ใช่ PewDiePie โทษทีPewDiePie นะครับ PewDiePie ไม่ใช่ PewDiePie นะ PewDiePie เป็นฝรั่งนะครับ แล้วก็คอนเทนต์เป็นแนวแบบ บ้าๆบอๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ได้ชอบคอนเทนต์ประเภทนั้น เราก็รู้สึกว่า YouTube ไม่มีแต่อะไรไร้สาระ <laughs> ความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับตอนที่ดู TikTok ตอนนี้เลย เราก็เลยทำคอนเทนต์ พอย้ายกลับไทยมานะครับ เราก็ทำคอนเทนต์ Fitjunctions เห็นไหมก็คือเรารู้สึกว่าคนไทยอ่ะ ไม่เห็นมีใครให้ความรู้ฟิตเนสเลย มันไม่ชอบเลยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ งั้นทำคอนเทนต์ สอนฟรีเลยแล้วกัน สอนฟรี สังเกตดู pattern นะ ทำคอนเทนต์ให้ความรู้สอนฟรีก่อน แล้วเทรนด์มันก็มา แล้วพอเทรนด์มาปุ๊บ เราก็จะกลายเป็นคนแรก ๆ ที่ทำคอนเทนต์ประเภทที่ในช่วงแรกมันไม่มีนะครับ อันนี้ยกเคสให้ฟังยกเคสที่ 1 คือเคสศิลปะนะครับ แล้วก็เคสที่ 2 คือเคสช่องฟิตเนสก็น่าจะรู้กันอยู่ช่องล้านหลักไปหลักล้าน sub ละ แล้วก็ช่องนี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์ประเภทแบบสอน personal brand ที่เราตั้งใจว่า เรารู้สึกว่าคอนเทนต์ personal brand ในยุคประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมา มันมีแต่คนใส่สูท เหมือนเป็นแนว life coach อะเนี่ยวะใส่สูทสัมมนาแล้วแบบ personal brand ทำไมมันต้องนั่งแบบ ต้องนั่ง act อยู่หน้ากล้องทำไมต้องแบบ เดี๋ยวแบบประดิษฐ์มากทำไมไม่มี personal brand แบบง่ายๆ เราก็เลยทำซีรีส์นี้ขึ้นมาเป็นซีรีส์ที่ตั้งใจไม่ตัดต่อเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบสอนเรื่อง personal brand กับสอนเรื่อง content ก็หวังว่า case study 3 เคสเนี้ยจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องชอบเล่นโซเชียลมีเดียเราก็สามารถทำคอนเทนต์ได้ โดยจากการทำคอนเทนต์เพื่อเสิร์ฟตัวเอง แล้วถึงจุดหนึ่งมั่นใจได้เลยว่าถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอ น้องพลอยทำสม่ำเสมอเนี่ยนะ มันก็จะมีคนที่ชื่นชอบคล้ายๆเรามาติดตามเรา ทีนี้ย้อนกลับมา มาตอบคำถามบ้าง พี่แล้วมันจะมีคนดูเหรอพี่มันไม่ mass เออ คลิปนี้ก็คงไม่ mass หรอกถูกปะคลิปนี้คือคนก็คงดูแค่หลักพัน ในเมื่อในขณะเดียวกันคือเมื่อก่อนที่ผมทำคลิปที่ mass กว่านี้ มันก็มีคนดูหลักแสนหลักล้าน แล้วคำถามคือมันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงนี้ คอนเทนต์แต่ละประเภทเนี่ยมันมีความเข้าถึงได้ของคนหมู่มากกับคนหมู่น้อยต่างกันนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ค่อนข้าง introvert หรือเราเป็นคนที่ค่อนข้างลึกค่อนข้าง deep เรามักจะมีแนวโน้มที่อยากจะ พูดคุยในสิ่งที่มันแบบมันไม่ใช่แค่ฉาบฉวยแค่แบบเออโอเค ทำคอนเทนต์แค่ตั้งกล้องถ่าย แต่เราอยากจะคุยในเรื่องของหนึ่งคือรายละเอียดต่างๆ มันไม่มีทางที่จะทำมันเป็นแกนที่พี่อยากให้น้องพลอยรู้นะว่ามันไม่มีทางตอบโจทย์ให้กับทุกคนได้นะครับ คนที่ทำคอนเทนต์เชิงสั้นๆ ถ้าจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็โอเคนะครับ เราต้องทำให้คนสนใจภายในเวลาอันสั้น ซึ่งผมก็ทำถูกป่ะถ้าเกิดว่าน้องพลอยไปดู IG Instagram พี่ฟ้าอย่างเงี้ยก็ทำคอนเทนต์สั้นๆ 1 นาที เล่างานวิจัยภายใน1นาทีเอ้ยอันนั้นมันก็ขึ้นหลักแสนวิว มีบางคลิปขึ้นหลักล้านวิวนะ มันก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่า แก่นในการเล่าเรื่องอ่ะ มันไม่มีทางเล่าเรื่องสั้น ๆ แล้วละเอียดมันครบได้ อันนี้เราต้องยอมรับตรงนี้นะครับ ดังนั้นในฐานะที่น้องพลอยบอกว่าไม่ชอบคอนเทนต์ที่แบบว่า over stimulate คือแบบมันเยอะไปหมด มันตัดต่อ มันใส่เอฟเฟกต์เยอะเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจแล้วว่าอาจจะต้องทำใจ <laughs> ว่ามันอาจจะไม่ mass นะครับ แต่ คอนเทนต์แบบเนี้ยแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร คอนเทนต์แบบนี้เขาเรียกว่า easy mode easy mode คือคอนเทนต์แบบ ง่ายๆ สบายๆ ดูดิ มาเที่ยว อันนี้เราอยู่ ฮาลงนะครับฮาลงเบย์ คอนเทนต์แบบนี้คือชิลๆแบบไม่แทบไม่คือไม่ตัดต่อเลยถูกป่ะแล้วก็ ให้ดูวิวเหมือนเป็นคอนเทนต์แนวฟังไปด้วยแล้วก็ ถ้าดูวิวแล้วไม่เวียนหัวที่ผมถือกล้องนะครับก็จะ enjoy กับบรรยากาศเนี่ย แบบนี้โอกาส mass ยาก แต่ คนที่ดูอ่ะแล้วดูจนจบเนี่ยปกติก็จะสนิทกันจนถึงขั้นไลน์มาถามถูกปะอย่างน้องพลอยคือน่าจะดูมาหลายคลิปอะเลยไลน์มาถามหรือว่าสนิทกันจนถึงว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ย ก็ น่าจะกลายเป็นเพื่อนกันได้นะครับซึ่งคอนเทนต์แบบนี้มันดีนะมันทำให้เรามีความสัมพันธ์เชิงลึกกับ เพื่อนๆที่เป็น subscriber ของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะลงมาเล่นในตลาดคอนเทนต์มันมีสเปกตรัมของมันอยู่สเปกตรัมก็คือเป็นเฉดสีว่า ทำคอนเทนต์แบบ mass เนี่ยอาจจะไม่สนิทกับผู้ชมนะแต่ถ้าทำคอนเทนต์แบบลึกๆก็อาจจะไม่ดังมากแต่ก็อาจจะสนิทกับผู้ชมมากกว่า คำถามสุดท้ายคือ พี่แล้วถ้าหนูอยากทำคอนเทนต์ ให้หาตังค์ได้อะ เราต้อง mass ป่ะ จะตอบนี้นะว่า จริงๆแล้ว mass เนี่ยมันหาตังค์ปกติ mass จะเหมาะกับการหาเงินจากการที่มีจำนวนลูกค้าเยอะนะครับมีคนหลายๆคนมาเห็นเราแล้วก็ซื้อของเราซึ่งแน่นอนการเล่นโซเชียลมีเดียมันเป็นเกมสถิติ หมายความว่าถ้ามีคนเห็นเราหลักล้านเนี่ย น้องพลอยก็จะมีโอกาสที่จะปิดการขายได้ มันมีคนให้เราเสนอขายสินค้าหรือบริการหรือว่าแบรนด์ของเราได้มากขึ้นถูกปะ แต่ตราบใดก็ตามที่ สมมุติถ้าเกิดว่าน้องพลอยเป็นฟรีแลนซ์แล้วน้องพลอยมี เขาเรียกว่าเวลาจำกัด เราอาจจะเนี่ยอายุ19เองนะครับเราอายุ19เนี่ย เราอาจจะยังไม่มีเวลามาทำธุรกิจเต็มตัว ดังนั้นถามว่าจำเป็นต้องทำคอนเทนต์เพื่อ mass เพื่อให้หาเงินได้ไหมพี่ว่าไม่ แต่พี่ว่าน้องพลอยสามารถทำคอนเทนต์เพื่อให้เรา หนึ่งคือมี footprint หรือว่ามีแบบมีรอยเท้าอยู่บนโลกออนไลน์อ่ะที่บ่งบอกว่าเฮ้ยฉันทำเรื่องนี้มาก่อนนะอีก4ปี5ปีผ่านไปน้องพลอยอายุ24 25เนี่ย เราสามารถที่จะ สร้างจำนวนผู้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาจะสนิทสนมกับเรา ถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ offer ไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่รู้นะอาจจะเป็นสิ่งที่เราสนใจและอยากขายหรืออาจจะเป็นบริการที่เราเป็นฟรีแลนซ์แล้วเรารับทำให้คนอื่นอย่างเงี้ยในราคาที่สูงกว่าตลาดย้ำว่าการเหตุผลของการทำคอนเทนต์ไม่ใช่ว่าทำมาเพื่อให้เราดังแล้วมันตัดราคาชาวบ้าน มันไร้สาระมากเนี่ยปะคุณเหนื่อยกับการทำคอนเทนต์เนี่ยคุณควรต้อง offer บริการที่ราคาแพงกว่าตลาดได้เพราะอะไรเพราะเนี่ยคือการลงแรงเพื่อให้เราสามารถที่จะมีข้อแตกต่างนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือสาเหตุว่าทำไมน้องพลอยควรต้องเริ่มทำคอนเทนต์ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียก็ตามเพราะว่าถึงเวลามา น้องพลอยนึกภาพนะ ตอนนี้ยังเรียนอยู่ใช่ป่ะ อายุ 19 ถึงเวลามาเรียนจบปุ๊บ สมมติเรียนจบมาแล้วอะไปสมัครงาน พี่เชื่อว่าหลาย ๆ ที่ที่เป็นการ งานหลาย ๆ งานแล้วกันเนาะ มันต้องมี portfolio มันจะดีไหมถ้าเกิดว่า portfolio ของเราคือเดินเข้าไปบอกว่าพี่คะหนูทำคอนเทนต์หัวข้อที่เกี่ยวกับงานเนี้ยมา 4 ปีละ 3 ปีละแล้วหนูมีผู้ติดตามมากกว่าหมื่นคน อาจจะไปเริ่มใน TikTok ก็ได้ผู้ติดตามขึ้นเร็วนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เรามี เขาเรียกว่า หลักฐานนะในเชิงของการสนับสนุนว่าเราลงมือทำจริง ๆ นะครับ อันนี้พี่บอกเลยว่าณยุคนี้เวลาคนมาสมัครงานเนี่ย พี่ไม่ค่อยดูวุฒิไม่ค่อยดูเกรดไม่แคร์ด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องมีคนเหมือนพี่อะที่แบบ fuck you เกรดเนี่ยว่าคือไม่ได้ช่างไม่ได้สนใจเกรดอะแต่สนใจที่เนื้องานตอนที่พี่ เป็นนักเรียนทุนเนาะตอนนั้นเรียนนิวซีแลนด์เนี่ยก็เป็นนักเรียนทุน ปีแรกเนี่ยเรียนโคตรเก่ง แต่ปีที่2อะพอทำ YouTube ปุ๊บพี่บอกเลยนะครับ ปีที่ 2 เกรดพี่ตกต่ำแบบชิบหายมากอะเพราะว่าอะไร เพราะเรารู้สึกว่าการเรียนมันไม่สำคัญแล้วอะเรามี YouTube แล้วอะเราหางานในเมืองเป็นบ่อยด้วยทำ YouTube ด้วยก็ได้นะว่าแต่สุดท้ายก็เรียนให้จบอะนะครับก็ ถ้าเกิดพ่อแม่ส่งเรียนเขาก็อุตส่าห์ส่งเราเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนให้จบด้วย แต่ว่าการทำคอนเทนต์ก็ยังเป็นสิ่งที่พี่สนับสนุนโอเค คลิปนี้ก็ หวังว่าจะได้ความรู้แล้วก็สนุกนะ เดี๋ยวมีคำถามอะไรใครที่รู้สึกเฮ้ยอยากให้พี่ฟ้าช่วยแนะนำเกี่ยวกับการ personal branding หรือคำถามเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ